ยังอยู่บ่ แม่เขาเอาไปละ <laughs> ได้หามสมใจอีละ โอ้
เขากินแห้งไส้มันเน่าไว้ กับตับมัน
เพื่อได้หลายก็ได้เบาเกต
อะไรก็โม่อยู่ว่ะ
สามถุง
สามถุง
<laughs> ถุงน้อยเนาะ
สามถุงไม่ได้แต่ว่าถุงน้อยเท่านั้นละ
<laughs>
พวกกี่ธงมาเลยว่าพวกธง
โอเคหลังจากที่พักผ่อนไป เหิมเติบแล้วก็ทางทีมงานเพิ่งกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิได้ลุยต่อก่อน คลิปนี้ก็สิต่อจาก EP ที่แล้วแหละ คือสิได้เอาเนื้อมาโคแล้วก็ จักแนวเลอพี่น้องบางทีกับพาเดียวเดินทางกลับนะเพราะว่า มีเป้าหมายว่าจะกลับอยู่มื้อนี้นะแต่ก็
มันนำมานี่นะ
โชคดีพอดีนะ เอารถจักรไปได้บัดนี้นะเอารถจักรออกไป
โอ้วุ่นวายครับ
3 คัน
หลายเลข
หลายเลขขนาดรถก็ได้ ขี่รถออกไป3 คันพี่น้องไปเอาเพราะว่ามันไกลได้นะ ฝนก็จะตกตอนนี้ก็ได้ ท่าบ่อทองจน12 โมง 12 โมงปลายนะยี่ห้อนบ่ายโมงแล้วเนี่ย รอบนี้นี่คุ้มค่าน้ำมันอยู่พี่น้องไง ขึ้นมา2 คืนนะ รถกะมาฮอดนี้นะ ไปมีฮอดไม้หักกับทางพี่น้องไง ไม้หักกับทางแล้วก็พาเดี๋ยวย้างไปแบบนี้นะ พาเดี๋ยวย้างไปเอาไก่เติบพี่น้องไงจอดรถป้าไว้ก็ได้
โอ้ย
แต่ก็คือกว่าตัวปลาต้นเพิ่นถือแหวอยู่ ตัวหมูถือแหวปลาต้นนั้นไก่อะไรไปเอามือนั้นนะจนลอยหามขึ้นหอมนะ ทางปลาต้นยังมีมานะ มาตำหลัก จะเพิ่นซึ่งไอ้เพิ่นออก
ตัดโทรทัศน์แล้วเฮ้ย
โยไปคู่มือแม่สามมือแล้วค่อยไปพูดนะ
เดี๋ยว
สามมือล่ะ
มาเอา
<laughs> ได้เออเส
ว่างนี้มีห้ามว่าง
คอยมือฟังแล้วแถวนี้นะมันแต่ก็มันหมูมีมีฝะนี้นะ
นี่หมูคุณหมอ
เออเขาเอามาไร โอ้ เดี๋ยวเลิกหากระทันหมูเดี๋ยวนี้
ท่านแลไม่เล่นละ
เขาแลนได้ <laughs> บ่ท้องผ้าแลน
บอกแนวแล้ว
ยานหอยลึบ
มันเกี่ยวแล้วทอง
<laughs> อยู่ โหยนี่น้ำลายได้โหยนี่นะค่อยไปมื้อเช้านี่
เอารถมาจอดที่พอดี
ไปมื้อเช้านี่เลิก
น้ำมานี่หมู
เข็ดฝนตกนี้
ไปไม่ได้
ยะได้โหยเนี่ย ทางนี้มีชูเฮาปะเลย จนมีจะจื้อ
มาตอนนี้มอง
ชื่อไว้ทองไปหนึ่งมือไปแล้วนี่ นี่
ถ้าจับตัวหนึงล่ะ ยางมานี่กะ มีท่าทางนี้นะฝนตกแห่งกระเต็กพี่น้องไง
ตัดตัว ตันเฮ้ย
หาแหน่ หาตัน
เกือบได้สองเนาะ เจอหมูแฮตันเสียปะต้นพัด
เอาตัวนี้ก็ เอาตัวนี้เมื่อวันบ่
ก็หลายทางก็ดอ
ซอยขายเอาตัวนั้น
ทางนี้ก็ลงห้วยเดียวกันนี่กัน
ลงโห้ยบ่นี่กะ
ทางแรกของเราขึ้นห้องนอนนะ
เออ
ทางที่น้ำออกครับ ถึงเขาน้ำ
สูงนะ ทั้งควายและจังเว้าควายนะยางทำอิฐนะ
มาเจอด่าน
ลุยลุยลุย
อ้อต้องขอไม่จะโตนละ
ลุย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 โยว่ะมีกาจัดเลย
ปั้นไม้นี่นะมันแล้วตรงไหนนี่นะ
ยังอยู่บ่
เอาละ
แม่เขาไปละ นะอยู่มงหันละ
ผมว่าห่างหมูเลย
ยังอยู่บ่ แม่เขาไปละ <laughs> ได้บ่สามเซาะนะ
พอแล้วบ่เพชร
ฮอตแล้วได้
พอละ
ยังอยู่
ทางนี้เนาะ
แคมทางล่ะ
เดินเดียวได้
เดือนเดียววิไลบ่
ทางเฮาอันเดียวเอานะ
ฮอตแล้วก็หา ไม้สิหามกลับก่อน
ปั่นนะ
ลื่นโตอัน
มาหันกลับ
ถือแหวกับบิลาย
เออตรงนี้ตัด
เดี๋ยวตู้ห้อยใหญ่ๆอย่างนี้นะ
บ่สองโตนะอันนี้นะมันไปน้ำเดียวนะ
เอาแลเดียวเนาะ
หมูปลาเข่งบ่
หมูปลาเค็งอันนี้นะ
เบิ่งคือส่งหมูปลาเข่งเนาะ
ไปไปไปพ่อเขาจ้ะ
หมูปลาเข่งพี่น้องเอ้ยกระโตมันเปหมู
มันมาตะเวเช้านี่ก็แล้วล่ะนี่ลงป้าที่ตัวมาถูก หมูอยู่กระโต้งพี่
มัดแข็งลำเนาะ
เลย
อย่ามันรูดค่อยมัดมีคักไปเลย
เอาพร้อมซ่อนเลย
หมูปีกายนี่หมูนะ
ปีกายนี่ปะ คนละรุ่นบอกกับอัน <laughs> กับรุ่นถือแหวเนาะคือคนละรุ่นเนาะกระโตมันนะ ตัวนี้กระโตสั้นหมูปลาเข่งอันนี้เบิ่งทรง
ตัวนี้ก็ตัวสั้นเนาะ
ลุงปุ่งอยู่
โอ้ยชนะ
น้อย
จากโล
70
70น้อยกว่านั้นบ่
15 กิโลนึง
15 กิโลอีก <laughs>
มันก็แห้งก็
เบิ่งแข้งเบิ่งขากับปะนั้น ท่าพี่น้องเอ้ย ฝนตกแห่งท่า ตอนมาท่าจับตัวหนึ่งเลย มีทางแล้วเนาะมีทางเลย
เขาเบิ่งแข็งแห้งเอาก้อน นะว่า ตัวตามันก็ยาวนะ ไม้มันอ่อนหมก
เนี่ยเลยดิ ลำบากขนาดเนาะ เฮลโล
เราจะมาปรุงบุ
ฮอด100 โลแล้วบ่ เออแต่95 โลเนาะ
ดึงขึ้นเพื่ออีไหมนะมีแต่ละ
หมูตัวสั้น
ตัวสั้น หมูปลาเข่งเนาะ หมูมีเงี้ยนกับตัวยาว
70 70
ได้หามสมใจอีละ <laughs> ยางหันเถอะไม้คอนสั้นเนาะ เฮลโลรอดบ่ไหมนะ
ทางไหน
ทุกไปได้ยังทุกอยู่
ฝนตก ตกเป็นตกเลยอยู่หอดโหยละ หามกับบอกเกต
ฮะ
บอกเกตนี่เป็นสองคนแล้วยังหามอยู่
โอ้เดี๋ยวมาแข่งอยู่
สู้ ที่ยังเขาตาละหอดโหยละ เดี๋ยวนี้บอกเกต
ยักษ์มา
ไหลโลก <laughs> เทียบ น้ำกำลังมาโอ้โหโอ้โห โอ้โห โหเขามีทอดเกิบเลยมื้นอะไร
โอ้ยเฮ้ย
เกิบเกิบเกิบ
ก็คุณพ่อเลยล่ะ นักมองแน่
โอ้ น้ำไม่น้
ยากมากเลย มาก
ำกำลังมาฝนกำลังตก
ตายไปต้นบ่
น้ำซัดพี่น้องไง วัดยันปีกมาท้อง ฮึบฮึบโอ้หามคุณห้วย
ทุกปี
หมูกะ ส่งซ้อปลายนะทีมงานแทะบ้างไง สุกใส่ซ้อคอยสั้น ก็เลยเอาสาม อ่ะเปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนบาต้น ปัญหามต่อ หลายโลอยู่พี่น้องเลย ไม้ห่อนไม้หักกับทางนี่ กระลูดไป
คนละชั้นกับทางหน้าน่ะ
ทางหลังเบาทางหน้าเยอะ
ไป
เยอะแอกได้หน่อยนึง
เอ้ยเป็นยังไง
รอบที่2หรือ3นี่แหละ ยางขึ้นหอมพี่น้องไง ฝนก็ลิ่นเลย เคยจะฮอตรถแล้วล่ะ
โอ้สบาย รอบเนาะ รถ แจ้งความ เจอรถแบบนี้เนาะ
เสือรถผ่านต้นเนาะ
บ่ไหวละ
จากเหมือนจากโตละรถนี่นะแก่นะ
เจอรถ ตามด้วย
โตที่เท่าเลย
คนที่ถามใช่ไหม
ปีนี้แฮะได้นี่เนาะ
แค่ไหน
แฮะตัวทำอิฐเอาเสือรถนะ
มาแล้ว ตอนนี้แล้วเนาะต้นได้อยู่ที่ตีมันกันเนาะ
จับไปบ้านเบิ้ง ดินลงลงลง
โอ้ เอาเสือรถแบบนี้รถ คือรถเวทก็ได้ ซาเล้งเวทได้ เจ็ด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  ไหมจะก้าวขึ้นไปได้มาแนวนี้วะเนาะ เหล็กออก พี่เลิศ โอ้โห ขาแล้วบัดนี้ อ้าวหมูนี่กะสรุปกะค่อยน่ะ3ซอกอหลี แต่ปต้นสองซอกสองซอกสองซอกคืบ
คือกะยังลื่นอยู่
เออ <laughs> ซอกมันต่างเดียวนะซอกสั้นซอกยาว เดี๋ยวแต่เบาทองยังมีมาหาฟืนเข้ามาอยู่
แต่ก็ไม่พอได้อยู่สองโซ่
ดังไฟ ดังอยู่เตอร์พยางนี่บัดนี้นะเนื่องจากอยู่เนาะเปะมาเลย
ยิบเลย เดี๋ยวนะ ห้ายิบอยู่บางอย่าง
อยู่นี่นะมันจะมีการ นี่ผมอยู่นี่
มันตกมากันเนาะ แล้วเลยสบาย
ง่ายมากได้
เอานั้นเลยยังได้จี้นะเขาง่ายมากไม่ได้จี้ตรงนี้นะ
มีลูกเนาะ ขอนกลุ่ม มาเถงหน่อยนึง ทีมงานพาเหงเซอ
เอาจี้อยู่โน่จี้อยู่ไหนนะ
จีเนาะบ่
แดดมาละ
แดดจีอยู่เนาะค่ะ แดดมาละ จีเนาะกะจี2 โมงกว่าแล้วตอนนี้2 โมงแรง ฝนยิบอยู่พี่น้องไง แดดแต่ซื้อนะแดดฝน
มันยังครับ
มีที่ย้ายซ้ำจีอยู่หันละ ยังไม่พูดทำไมดิ ยี่พูดก็ไม่พูดเนาะ
ฝึกเข้าโลกเด้อ ไม่เอ็นบ่เลยนี่
แล้วบอก ได้เลยแต่ได้เนาะ
ได้ลงทีมนี่เลยพี่
ยัง
ยัง
อ๋อเอ๊ะ
จะลุกเลยเนาะ
ท้องใช่ไหม
นี่ล่ะ
เอาตรง ห่อนั้นละบ่
มาชมบอก
มาชอบบ่
วันนี้เมื่อบ่
เอาไป
นี่เมื่อเราอยู่เดียวเพิ่น
อยู่ต่อ
กลางหมาเรา
เออพวกน้อยเลิกทำงานละ
ขี่ล้อกลแล้วเด้ บางทีอยู่ได้อีก
หมูแรงกินธรรมดาเบิ่งเด้ออยู่เลยเอามือกับว่าว่าพ่อเต็มหน่อย
นอนอยู่เนาะ
มากระเหยาขะเหยาอยู่นี่กว่า
ชื่อแฮวดีกว่าน้อง
เออ โอ้ยไม่ได้เฮียปากกระทึกยี่ห้อวะ
เอาคำลงคำลงแล้วตะเวนก็ได้
เฮียอยู่ว่าจุ๊
จียังมีแล้ว
เออได้เห็นที่ค้างกินแล้วนะ
ชุกจับ
เจอเจ๊ละ
ข้าพี่ ขี่หมูทับ
เออ
พี่เด้ออันนี้
จักเรื่องของ
ขาไก่บ่ขาไก่ป้า
เออ
ได้กลางเว้นเบาเกตได้
แต่หน้าเฮายังได้กังเว้นคือแน่
เขาได้กลางคืนเบาเกตได้กลางเว้นโลด
อย่างเดียวเลย
ซอยจุยังดี
กินบางนะตีน
เคยเยอะแล้วละ กับมันจะขำเด้
ครับ
เอาแบบฟ้าวๆ ตอนนี้ก็3 โมงแล้ว
เจอหัวเอาละ
มักได้ดู
อ้าย
มักได้กับลูก
ครับ หมูงามเนาะ
โอ้เป็นแต่ยำอยู่แบบนี้ใช่
ได้แจ้น้อยพอเลย
แจ่วเพบ่หรือแจ่วมะนาว
เดี๋ยวได้
เพโลด เพหมูเนาะ
หาเนี่ยได้เจอสีนะ
คอยเว้าอยู่คอกินขี้มันคอยเห็ดนะ กินเลย
กินบอก แฮว แฮวมีตันใช่แล้วคือมือนะ
ไปกินขี้เลย
ฮะ
แล้วซอยเป็นต้นบ่ ซอยเป็นต้นเอ็ดเป็นต้นปั่นเดียวเอาพี่น้อง นี่พี่น้องแซ่บจะได้ตัวนี้นะ หมูเทิกนะ
ไม่ได้เออมันนะ
โคกสวนอ้อย
น่าแต่แง้ม
หัวปีนะหัวหัวโตเนี่ย
ตอกมันทิศ อยู่กับตอกมันกะหน้า ก็ที่ขามันมา มันขานะครับหลายๆนั่นน่ะมันโลด
ขาหน้าหลายกว่าบ่
น่ะเท้าขานี่ก็เท้าสองต้นนี่ก็ ทิ้งขาหน้ามันโลดขาหลังขาหน้า
บ่แห้งแล้วบ่ หนึ่งนี่สองนี่สามสี่
ยกเนี่ย
สอง
ขาหน้า
สี่
ขาหน้าไว้นะขาหลังมันได้
ขาหน้า ฮะ ที่ขาหลังที่นี่ตกกันตัวนี้
ไม่ใช่ขาหลังมันได้หลายหมอที่นี่ขาหน้าหลาย
นี่ก็ว่าขาหลังสองต้นนี่ซ้ำ ขาด่างหน้าขาหลังเขาอันนี้ก็ ยี่ซ้ำขาหน้าขาหนึ่งละ
อย่างว่าอยู่เห็นว่าเสื้อปั่นเป็นคานะ ปาดตื้มขานานะ ปาดซีนตื้ม
มาตื้มเอาเลือกอะไรเครื่องทั้งหมด สี่อันตัดทอนตัดทอนโค้งมาแล้ว
กำลัง ชื่อปลาซีน
เอาลงไม่ได้ยังจัก
ซีนตอนใหญ่เลยเนาะของแท้ของแท้
มัก
กูฮ้อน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 
เดี๋ยวบ่เฮ้ย
เอาเลยนะบีแค่มันนะ
อันนี้เด้
แป๊บนึง อือหือ
มาลองดู
เดี๋ยวพีบ่
แจ่วเพได้ กินหมูมีแจ่วเพ
จะเพหมูเนาะ
โอ้แจ่วเพ
เฮ้ยจะบอกนะนี่นะ
ยังวะ
ใช่ไหม
นี่
อย่างนะ
ไหมกินแล้ว
เอามาตอนมันหน่อย
เออท้อง
เด็ดนะ ธรรมดาแล้วบ่เฮ็ดได้เหรอ
ปั่นเจ้าที่เจ้าทานกินน้ำ
บ่นานกินแน่
นางอ่อน
นางอ่อน
เอามาเลยแจกท้องมานะ
เฮาเรียวอยู่บเดแจวบีนี่
จะได้อยู่มีเยอะนั่นเยอะปีง
เออแจวอันนี้นะ
ทิ้งไว้ละ
มีเวลาแซ่บเลยไม่พิน อันนั้นได้
ข้าวนมข้าวนมหมูเทิก
มันก็ปีงโอ้ได้เลย
เออผู้หญิงย่ำเนาะ ผู้หญิงยับเออ
สันคอมันก็แซ่บได้
โอ้ยเลย
ก้อยหมูป่า
ก้อยหมูบ้าเลยแหละ
นะ
นี่หมูเรียบไงไม่ได้ เลยตัวน้อย
แจ่วเพ
ไปดูไหนไปเอาพักแม็กมากอย เจ็บท้องทีเรา
ผักเลย มาทุกคนซอยจุอีละ
ไม่อันนี้ผัก
ชื่อกบชื่อปลาและน้ำโทมมาเสีย
แดงคักนะ คักนะรอบแบบนี้นะคนเบิ่งเท่าแดงยังไง
<laughs> มันลงได้อยู่บ่
มันก็แดงอีก
ดึงเฮ้ยจะแล้วเว้ยนี่มูด
คือทางพันใหญ่ปั่น ได้หลายเติบอยู่รอบนี้ก็ได้ รอบสุดท้าย
ได้เยอะ
กูยัก
เยอะมือ
หลายโล
ใช่ไหมเนี่ย
ได้ซับนี้คู่รอบเสือคักแล้วเน้องบ่ต้นเนาะ นี่
หูมันก็มียั่ง
<laughs> อย่าขึ้นอย่าขึ้นกัด <laughs> ขึ้นก็เด้อขึ้นก็เด้อแล้วเนาะ ได้
อ๋อสีก็ได้นี่กินนะ
ซับนี้แล้วพี่น้อง ค่อยเอาก้อนแล้วได้นี่นะ
เครื่องในเอาไว้ก่อนเครื่องยางจังไง
เครื่องในเครื่องยางเอาไว้เอา
กองนี้แล้ว
กินไส้อยู่นี่
เติมอย่างน้อยเอาพ่อ
กินแห้ง
ไส้มันเน่าไว้ กับตับมันนะ
เอาข้อนี้มีชื่อถุงยาง
ถือที่ดินได้เมื่อล้างที่ตม
ที่ต้มแลน้ำลายนั่น
ที่เดียวแล้ว
เย็นฮัดเนาะยังพ่อฉีนฮัดเมื่อก่อนนี่
น้ำฟงนี่จ้ะ
ตกจมก็ใช่
มันเต็งอองเอาผู้เดียวเต็ง
รอด
ที่แซ่บ มันมีอย่างที่
เอามือชิ้นเนาอีไว้ให้นี่
ที่น้ำอีก
ตีนมันนี่มีไว้ค่านี่โน้ย
มาธนากันเนาะ
เพื่อได้หลายก็ได้เบาเกต
หลายก็โม่อยู่ว่ะ
3 ถุง
สามถุง
<laughs> ถุงน้อยเนาะ
สามถุงไม่ได้แต่ว่าถุงน้อยเท่านั้นละ
พวกขี้ทงมาเลยว่าพวกทง
เอาเครื่องเอาของแล้วแล้วก็เดี๋ยวสิกินอันนี้มันก่อนพี่น้องเอ้ย กินแล้วก็สิได้เดินทางกลับแล้วล่ะ คักคัก คักแค่อันนี้มันนะ หมูเถิกแต่ละตัวนี่โอ้ยดื่มเจอกันนั่น อันนี้มันนะ
แน่มึงนั่นให้หัน
บ่ ไปสั่งออกมา
แมงวันนี่จังมันมาเซอ ดังดีเกิน
บ้านนี่ดิ
ทางทีมงานเตรียมตัวกลับแล้ว เนาะบัดนี้ก็มีแต่สิได้พาเดียวเดินทางกลับบ้านกลับซ้ำคำพี่น้องโคแล้วก็จนเยอะคำนะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอท้ายให้ทุกท่านเบิ่งซ้ำนี้เลยขอมขอบใจหลายสำหรับการติดตามและก็รับชม วิดีโอหน้าพบพ้อกันใหม่